ละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง PLTV เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นแบบที่ชื่อว่า
Breaking Point.
หรือว่า
5
นั่นแหละครับ ผมก็จะมาเล่นแบบนั่นแหละ อ่ะ เราขอเล่นกับก่อน อะไรอะ เนี่ยผมใส่มันอย่างตึงอะท่านผู้ชม เลือกคู่ต่อสู้เหรอ คืออะไรอะ สู้ ไปที่รอบชีวิตกลับมาที่นั่งของพวกเขา โอ้โห ไม่ปาเนียนเลยอะ จึมจึมจึม blow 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 มาเกมเริ่ม เรื่องโหมด ผู้เล่นสองคนที่มีคะแนน เราจะต่อสู้โอ้โหยังตึงอ่ะ ลือลือลือ ลา โอ้โห ผู้ชายคนนี้อย่างตึงอุ้ย แต่โดนฆ่านะ โอ้ยโดนเลยอ่ะ โอ้โหเราต้องให้เขาฆ่ากัน มากที่สุด เราจะชนะ โอ้โหโอ้โห ดูเดือดมากโอ้โห แพ้ ปึ๊บ เรียบร้อยใครจะชนะ เฮ้ย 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 เฮ้ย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  ผมเนี่ย อ่ะเรียบร้อยผมแตก ได้ไงวะ พี่ผมแพ้ได้ไงอ่ะ ผู้หญิงอย่างตึงอ่ะท่านผู้ชม ผู้หญิงคนเนี้ยอย่างตึง ผู้หญิงหัวหอมเหรอ เนี่ยเหรอใช่ เนี่ยผู้หญิงหัวหอม หัวหอมหัวหอม ผู้หญิงหัวหอมอย่างตึงหลบแบบดิจิตอล เขาหลบได้ไงวะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดา ผู้ที่แข็งแกร่งและไม่ธรรมดา ผู้หญิงเขาทำได้ไงอ่ะ เขาทำได้ยังไงอ่ะ เขาตึงเกินอ่ะท่านผู้ชม เกิน มือเขาหงิกได้ไง เอ้า ตายแล้ว หัวหอมเรา หัวหอมเราตายอ่ะท่านผู้ชมหัวหอมเราตาย แล้วผู้ที่ชนะคือนุนะฮะ กดสี ออกไปดิ ผมจะกดมั่ง คืออะไรอ่ะ ตัวสีแดงเพื่อเริ่มต้นเครดิต อะไรอ่ะ เอาเกมเริ่ม มาอีกเกม อุ้ยผมเล่นนั่งเก้าอี้ ใครมันเลือกวะ ไม่มีปืนเหรอ อะไรโหวต10 วิเหรอ โหวต10 วิก็เลือกพี่หัวหอมเลยสิจ๊ะ พี่หัวหอมเรา MVP อยู่แล้ว ตายเลย อะไรอ่ะ ตามน้ำไปก่อน ตามน้ำไปก่อน เฮ้ย เราไม่มีใครฆ่าเลยอ่ะ ไม่มีใครฆ่าเลย ใครมันเป็นวะ ใครมันเป็นวะ พี่หยนนั้นเป็นหรือเปล่า แต่เขาไม่เลือกอ่ะ ผมไม่ได้เป็นนะในที่เนี้ย ก็เคยเป็นวะ เรียบร้อย คืนไม่ได้ หลุดไป คืออะไรวะ แล้วใครมันเป็นอ่ะเอ้ย เอ้ยแล้วมาโหวตที่ผมอ่ะเอ้ย กูโดนเรียบร้อย ใครเป็นน่ะ ใครเป็นวะนี่ ใครอะใครเป็นวะ คนนี้ตายชัวร์เอ้ยคนนี้ตาย เรียบร้อยแตก ใครเป็นอ่ะ เฮ้ยใครเป็นวะ ก่อนของ สามคน ส่วนตัวผมว่าผู้หญิงคนไอ้นี่เป็นนะ ผมคิดว่าไอ้นี่เป็น ใครถูกแล้วเหรอ ผู้หญิงนั้นเป็นเนี่ย คือน่าใช่แหละ คือ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย